โอ้ยหอมมากเลยครับหอมเป็นแบบหอมกุ้งเลยอะชอบกินอะไรอย่างงี้มากเลย
เคย ใช่ค่ะ สด
อันนี้เดี๋ยววันนี้ผมได้ตำไหมครับ
ได้ตามค่ะ
โอ้โอ้ไม่อยากตำแล้ว
<laughs> หนักเหรอ
หนักชิบหาย สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมได้กลับมาอยู่ที่ใต้อีกครั้ง
มึงยังไม่ได้กลับไปกรุงเทพเลยมึงยังอยู่ที่ใต้เหนือ
เอ้ยเกี่ยวใครจะไปรู้อะจะว่า
ก็เมื่อกี้เพิ่งออกมาจากลากเรือ
ทุกคนไม่ต้องเชื่อผมคือ
นะ
บุคคลที่เชื่อถือได้ตุลากับแม็กโมแบบอยากกินกะปิที่ใต้แบบแท้ๆก็เลยยังไงเพื่อนก็มาใต้แล้วมาถ่ายงานวันนี้ผมก็เลยแบบพามาหาแม่อ้อมเลยเขาบอกว่ากะปิที่เนี่ยเป็นกะปิแท้ไม่มีผสมเลยทำเองตั้งแต่ขั้นตอนที่1ยันขั้นตอนที่100จนเป็นกะปิที่แบบใครมาก็คือทุกคนต้องหิ้วกลับใครมาก็ต้องเอากลับอ่ะ คันนี้ก็สั่งไป100 กว่าถังเนี่ยเดี๋ยวเราไปคุยกับเขาเลยว่าขั้นตอนการทำยังไงนี่คือของแท้ สวัสดีครับแม่อ้อมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้นี่กำลังทำอะไรอยู่เลยครับ
เก็บเคยค่ะ
บ้านผมจะเรียกเคยนะกะปินี่แหละคนใต้เรียกเคย
ทางใต้เรียกเคยค่ะเคย
โอ้ยหอมมากเลยครับหอมเป็นแบบหอมกุ้งเลยอะกุ้งมันเป็นสีงี้ได้เพราะว่า
ใช่ค่ะแต่
ตำใช่ไหมครับ
อันเนี้ยมันถูกลมแต่เดี๋ยวเราเอาพอเราเป็นหมักแล้วมันจะแดงมันจะแดงกว่านี้
อ๋อก่อนที่เป็นไอ้นี่คือเป็นยังไงก่อนครับ
เป็นกุ้งสดเนี่ยค่ะ
กุ้งนี่เหมือนที่เขาทำกุ้งเต้นเลยว่าครับ
มันมีหลายสายพันธุ์มากนะคะมันมีหลายอย่างอันนี้เขาเรียกกุ้งแชบ๊วยแล้วก็นี่ไอตัวเล็กๆเนี่ยเป็นกุ้งเคยมันจะเป็นป้อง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 เล็กๆมันไม่โตนะคะมันขนาดนี้นะคะ
อ๋อ ผมขอจับหน่อยนะครับ
อันนี้คือใช่ค่ะมันได้แค่เนี้ย
ได้แค่นี้แหละนะ หมายถึงผมเนี่ยถ่ายได้แค่นี้แหละครับ
แต่กุ้งไอแชบ๊วยเนี่ยแพงมากและอร่อยและอร่อยมากแต่ก็ทำกะปิได้เหมือนกันเหรอครับ
อ่ะใช่ใช่ ใช่ ได้ค่ะได้
ใครอยากรู้ก็ inbox มาให้ผมคนละ10,000
เฮ้ย
เดี๋ยวผมบอกสูตรให้เรื่องจริงไหมใครมาก็ต้องซื้อกลับไป
กุ้งสดสด ใช่ค่ะใช่
ไหมผมบอกแล้ว
กุ้งสดไม่ผ่านน้ำแข็งนะคะคือกุ้งสดสดเลยมาถึงล้างให้สะอาดแล้วก็ตากเลยสดสด
ไม่ผ่านน้ำ อ๋อล้างก่อนคืออยากข้ามทุกขั้นตอน10 ขั้นตอนแล้วเราไปนั่งกินเลยดีกว่า
ใช่
เฮ้ย
ไม่เอาแล้ว แต่หอมแบบหอมไม่หอมมากเลยผมชอบกินอะไรอย่างงี้มากเลย
สดมาก ใช่ค่ะ สด
ตากมาแล้ววันหนึ่งตั้งแต่เช้าใช่ไหมครับอันนี้
ตากค่ะตั้งแต่ตอน8 โมงตากเสร็จแล้วก็ไปคลุกเกลือแล้วก็ไปตำ
ไปดูไหม
อ่ะไปเลย
ไปดูไหม
โอเคค่ะ อันนี้คือกุ้งที่ตากสดๆนะคะแล้วก็มาคลุกเกลือเนี่ยจะตามขั้นตอนจะตามแล้วค่ะ
อ๋อเกลือเม็ดใหญ
ใช่่นี่
กี่แดดครับตาก
แดดเดียวไงถ้าแดด
ตอนตากแดด
เดียวค่ะ
แรงๆ
เดียวหนึ่งแดด
แดดเดียวแล้วก็เรามาหมักไว้2 คืนแล้วก็เอาไปตากใหม่
อ๋อนี่คือเมื่อเช้าก็คือมานี่แล้วก็ตำเลย
ใช่ค่ะใช่
มันเปลี่ยนสีได้ไงอ่ะ
เดี๋ยวค่อยดู
เป็นสีก็ธรรมชาติของเขาอ่ะ
มันเป็นกรรมวิธีแหละทุกอย่างอันนี้เดี๋ยววันนี้ผมได้ตำไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ ได้ตามค่ะ
ผมตำอย่างนี้เลยเหรอครับ
ตามอย่างนี้เลยค่ะ
ส่วนผสมนี่คือบอกเอาเกลืออย่างเดียว
เกลือ ใช่ค่ะ
นี่กุ้งหลายโลมากกี่กิโลก็ไม่รู้เนี่ย
กุ้งกิโลหนึ่งเกลือ1 ขีด
ขายสูตรอย่างนี้เดี๋ยวไม่มีคนมาซื้อเขาไปทำเองเลยนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะทำเองได้มันไม่เหมือนกันนะคะ
อ๋อไม่เหมือนกันมันอยู่ที่การคกและจังหวะการตำด้วยมาเดี๋ยวผมขอลองตำ
ใช่เอาไป ใช่ เอาเลยค่ะเอาเลย
โอ้โอ้ไม่อยากตำแล้ว
<laughs> หนักเหรอ
หนักชิบหายอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่
เอ๊ะทำไม ผมตำแล้วมันลงไม่ลึกวะ
มันต้องบิดสากนะคะเวลาตำใช่มันนั่นน่ะ
อ๋อ อย่างนี้ครับอ๋อมันต้อง
คือลงสูงเนี่ยแล้วปล่อยลงมา
อ่า
ปัง เออ
อ่า
ไม่รอดหรอก
แรงดีอยู่
3 วันก็ไม่ได้กินตำแบบเนี้ย
ที่ตามบางวันอ่ะ 100 กิโลนะคะ
เหนื่อยอ่ะ อันนี้คือกี่กิโลครับ
อันนี้10 กิโล
โอ้โหโอ้โหอีก10 อันละ
ใช่ใช่ถ้าตำเป็นกะปิเนี่ย
ครับ
ยิ่งหนักเลยยิ่งเหนียวแบบหนืดดึงไม่
อ๋อมัน
อ๋
ขึ้นเลยอันเนี้
เหนียว
อ
ยเขาเรียกหักคอนะคะเนี่ยตำหักคอแบบตำหยาบๆหมักไว้
อ่า เดี๋ยวคุณพี่ไปนอนก่อนก็ได้มั้งผมว่า
ครับ <laughs> ยากเหรอ
ต้องลองแม่ง
ยากไหม
มันยากตรงไอ้นี่หนัก
ไหนลองแม็กโม่ลองแม็กโม่ลอง
อ่ะแม็กโม่มาลองตาม
เนี่ยเห็นไหมคะเกลือมันก็จะละลายแล้ว
โอ้ยเหมือนคนไม่มีแรงอ่ะแม็กโม่อ่ะแล้วเดี๋ยวดูให้แม่อ้อมลองกดดูสัก10 ตามอ่ะดู
ค่ะ
โอ้โห
คนละเรื่องอ่ะโอ้เละเลยอ่ะแป๊บเดียว ใครอยากมีเรื่องกับคนขายกะปิแถวนี้นะฮะแรงเขาดีมากเลย
ทำมากี่ปีแล้วครับผม
หลายปีแล้วค่ะ
เป็น10ไหมครับ
ไม่ถึงค่ะแต่เมื่อก่อนนะแม่ทำตั้งแต่รุ่นก่อน
อ๋อตั้งแต่รุ่นแม
แต่ว่าอ่ยู่
เมื่อไหร่บอกจะช่วยเขา
ซีอิ๊ว อ่ะมาแม่อ้อมเดี๋ยวผมช่
<laughs>
วย5 ครั้งนะเดี๋ยวนับเลยโอ้โหเหนียวกว่าเดิมแล้วทีเนี้ย
จริงเหรอ
เออ
พอน้ำมันออกอะไรเงี้ย
ดึงไม่ขึ้น
ใช่
มึงกลับแม่งกลับกรุงเทพเลยกลับมากูณเดชน์อ่ะกูนั่งตำมาเนี่ยเกณฑ์ทหารได้เลยอ่ะ
ทำ
กงยูเลยอ่ะเสร็จอันนี้ปุ๊บก็คือใส่ถัง
ใส่ถัง
หมักไว้ 2 วันแล้วไปตาก
ค่ะใช่
ตากปุ๊บก็จะมาเป็นอย่างนี้
ใช่
ไอ้นี่คือตอนหมักก็คือไว้ที่ร่มอะไรอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่แปลกนะพวกนี้กลิ่นไม่มีกลิ่นเน่ากลิ่นอะไรเลยเนี่ยหมัก2 วันแล้วก็ไปตากแล้วก็มาตำตากแล้วจะเป็นอย่างนั้นแล้วก็มาตำพอตำปุ๊บก็จะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวให้พี่เขาเปิดให้ดูเอ้ยเนี่ยอันนี้คือครบเดือนแล้วนะ
อ๋อ มาดวน
มีน้ำเคยเห็นไหมคะเนี่ยหอมแดงมาก น่ะ หอมมาก
หอมกล้อง
เฮ้ย ไม่หอมกล้อง
กินดีนะ
หอม
กินดีเลยอ่ะ
อืมบ้านผมอะเมื่อก่อนอะอยู่ใกล้โรงงานทำกะปิเหมือนกันกลิ่นมันไม่ใช่อย่างเงี้ยกลิ่นมันไม่แบบ
เนี่ยค่ะ อืม ค่ะ อันนั้นเขาจะแบบกุ้งสดๆเขาใส่เครื่องแล้วก็ออกมาขายเลย
อื
มันไม่ได้หมักไม่ได้อะไรเลยค่ะ
ม
พี่ก็ทำอย่างนั้นที่จะได้ขายกำไรเยอะ ชี้ช่องทางไม่ดีอีกแล้ว
ถ้าไอ้มีแต่คนทำของปลอมและของแท้ล่ะคะ
ใช
อื
ไป่หากินที่ไหนล่ะคะ
ม
อันนี้ก็แบบได้ลูกหลานได้ต่อด้วยเนาะเพราะว่ายังไงเคยก็อยู่กับคนใต้ตลอดอยู่แล้วครับกะปิเนี่ยใส่ได้แกงเกือบทุกแกงแล้วผัดก็ใส่ได้ท้องร้องจอกจอกจอกแล้วเนี่ย
ใช่ ใช่แล้วก็ ใช่
ดูสำเร็จรูปหน่อยไหม
ทำข้าวคลุกกะปิ วันก่อนก็มาถ่ายทำรายการ โอ้โหไทยแลนด์อ่ะออกไป
พิธีกรเป็นใครอะครับ
ตองป่ะ
ใบตองอาสยามไหม
ไม่ใช่ใบเตย
ไม่ใช่นี่อ่านข่าว
อ๋อ
ไทยรัฐทีวี
แม่เถียงเลยนะพูดดีๆนะ ไอ้ดำๆนี่คืออะไรครับ
ไอ้ตากุ้งค่ะเนี่ยตากุ้งเนี่ยตากุ้งตากุ้ง
อ๋อจะรู้เลยกุ้งสด
ใช่ค่ะ
อันนี้ขอเปิดดมได้ไหมครับ
ได้ค่ะได้
ทำไมน้ำพริกกะปิต้องฝาแดงครับสังเกตดิน้ำพริกกะปิต้องฝาแดง
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ใส่ฟ้าขาวฝาแดงเหมือนกัน
จริง
ส่วนมากเขาจะใช้ฝาสีแดงผมก็ไม่รู้ทำไมใช่ครับ
คน
มาเขาบอกกะปิดีต้องฝาแดง
มันมีทั้งแดงทั้งขาวอะค่ะ
มันกุ้งอ้าว อย่างนี้เท่าไหร่ครับ
200ค่ะ
200
1 กิโล อันนี้ครึ่งกิโล
อ๋ออันนี้น้ำเคย
น้ำเคย
น้ำเคยค่ะเนี่ยหมักจากกุ้งเวลาเราฝนตกเท่านั้น
ครับ
ฝนตกที่เราแบบว่าไม่ได้ตากกุ้งสดแบบนั้นนะคะ
ครับ
มัดกระสอบไว้
อ๋อแล้วก็
แล้วก็ใช้อะไรหนักๆทับไว้
มือบีบออกไหมครับ
ต้องทับค่ะเอาน้ำใส่ถังแล้วก็ตั้งทับไว้เนี่ยน้ำเคยมันจะออก
ส่วนมากเขาไปทำเมนูอะไรน้ำเคย
เอาน้ำเทใส่ถ้วยแล้วก็แบบซอยพริกซอยหอมใส่แล้วก็กินข้าวร้อนๆก็ได้บ้านๆเขาเรียกยำ
ดูจากแม่อ้อมพูดแล้วน่าจะอร่อยจริงวะแต่ผมแอบไปเห็นแล้วอาหารผมกินกันท้องแตกแน่นอนเลยครับแม่อ้อมเตรียมอาหารไว้ให้เราแล้วแต่เราก็ไม่ได้บอกว่า
น้ำเคย เนี่ย
เราจะกินเมนูอะไรนะเหมือนแม่เตรียมให้เลย โอ้ยน้ำปลาหวาน
ใช่ของอร่อย
อร่อยอร่อยอันนี้โอ้ยอันนี้คือ
อันนั้นหน่องมันชอบด้วยดิทางหน่องเลย
คนใต้เห็นนี่คือติดคิดที่ข้อเลยนะ
จริงเหรอ
แต่ว่าเหมือนคุณแม่อ้อมเตรียมอาหารให้เราเหมือนทีมงานเราแบบ700กว่าทำโอ้มีกั้งมีปูด้วย
กินเล่นกินเล่นก็ได้มีอะไร
กินข้าวกินได้ คือเนี่ยนึกสภาพตอนอยู่กรุงเทพอะเที่ยอยากกินอาหารใต้อยากกินข้าวที่ใต้มากเลยไอ้นี่คือพ่อเราชอบมากเลย
กุ้งแพนะใช่ป่ะเขาเรียกกุ้งแพป่ะ
ใช่พ่อแบบเห็นแล้วแบบแพ้ต้องยอมเสียตังค์แบบ15 บาท20 บาทซื้ออะซื้อว่ากินไม่กินไม่รู้ซื้อก่อน
ผักด้วยน้องแตงกวา
ส่งสิ่งที่กูไม่กินให้ด้วยอ่ะ
แตงกวา
สตออะลูกเนียง
อันนี้คือผักอะไรอ่ะ อันนี้เนี่ย
ใบบัวบก
นำเลยเผ็ดนำเลยอร่อยว่ะน้องขออนุญาตนะครับปลาทูทำไมต้องหน้างอตุลารู้ป่ะ
มันก็คงเซ็งอะไรไปจับมันอะ
ไม่ใช่
ทำไม
ไม่รู้ไม่จริงไอ้นี่คือปลาทูนี่มันคือได้ reference มาจากแม็กโมเลยนะหน้างอปลาทูไงปลาทูมันคือปลาคู่ไง ทูคือเลข2ไอ้แม็กโมมันมีแฟนไงมันก็เลยหน้างอ
อะไรวะ
อะไรวะ
หมายความเป็น
ตุลาหยิบลูกตอน
เฮ้ยพี่กินเป็นเหรอ
เฮ้ย
จริงเหรอ
ลูกเนียงไหมแม็ก
ลูกเนียงก็ได้อร่อยลูกเนียงอ่ะ
จริงเหรอพี่แม็กกินเป็นเหรอคนมันชอบหาว่าแบบพี่แม็กแม่งแบบใต้ไม่จริง
ลูกเนียงเด็กขมหน่อย คือ หยิบโยงตอนแรก
หยิบโยงคืออะไรวะ
ก็ไม่เข้าใจว่าหยิบโยงคืออะไรพอบอกว่าไป search ดูปุ๊บไม่เอาการเอางาน ไม่ทะมัดทะแมง
แต่นี่ถือว่าแบบประสบความสำเร็จนะเขาเชื่อในการแสดงเราไง
เอ้ยไม่กูกินจริง
<laughs>
กัง หวานเจี๊ยบ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตกินก่อนอาหารใต้นี่คือ
อืม
อิ่มจริงไม่ได้อิ่มแล้วนะมันอร่อยจริงวะกะปิอ่ะแบบ ตั้งแต่เคยกินกะปิมาก็เนี่ยอร่อยสุด
เฮ้ยอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยจริงๆอยากขอกลับบ้านอ่ะ
จริง
ไม่ก็แบบเป็นขอลูกสาวเขาได้กินกะปิฟรีตลอด้ไงเป็นไงแผนดีป่ะคุณแม่อ้อมครับที่นี่คือเราอยู่อำเภออะไรนะครับ
เอ ย
อำเภอพุนพินตำบลลิเล็ด
ตำบลลิเล็ดอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์
ค่ะ
นี่ ใครอยากจะมา
42/3 ตรงนี้ติดเขตลิเล็ด
คือใครอยากกินกะปิที่อร่อยที่สุดแบบที่ผมกินแล้วไม่
มา
อ่า
เชื่อลองเอาไปให้
ดูได้เลยค่ะ
อ่า
แม่ตัวเองทำหรือตัวเองทำเป็นลองดู
อ่า
0951154702 ถ้าโทรไม่ติดมีเบอร์นะครับ
อ่า
0910865008 ส่งเคอรี่ได้โทรมาหาโทร
โทรมาถามโทรมาจอง
แค่หน้าร้านก็ขายไม่ทันแล้วอันนี้เรื่องจริงคือแค่วางหน้าร้านก็หมดแล้ว
อืม
ต้องโทรมาถามก่อนค่ะบางที
เห็นไหม ตะกี้ข้าวหมดหม้อเลยนะคุณแม่ต้องหุงใหม่นะ
เอาไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไอ้มันโง่กินหมดเลย
ค่ะ
โอเควันนี้ขอบคุณแม่อ้อมมากครับที่พามาแบบ
ค่ะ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  ค่ะ
ลองเดินนู่นเดินนี่ดูใครอยากกินก็ลองสั่งดูครับเขาส่งเคอรี่เนาะส่งเคอรี่ทั่วหมด
ของแท้ ได้ค่ะ
ของแท้ด้วยนะครับ
ของแท้เน้นว่าของแท้กะปิแท้กุ้งกับเกลือค่ะ
100% โอเคขอบคุณครับที่ติดตามดูมาตั้งแต่แรกแล้วก็ได้มาเรียนรู้วิธีการทำกะปิที่แบบแท้ 100% ก็เทปหน้าอยากให้ผมไปทำอะไรก็บอกกันได้นะครับขอบคุณแม่อ้อมอีกครั้งครับ
ค่ะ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 
สนุกมากครับ ก็เทปนี้ลาไปแล้วครับขอบคุณครับ